อุ้ย เสียงเริ่มดังเอาใหม่นะ เอาเขียน ห้าข้อ เดี๋ยวใครได้คะแนนเต็มเนี่ยคุณครูจะพากลับไปดูพระเณรขี่ม้าบิณฑบาตอีกรอบนึง อ้าวพร้อมนะพร้อม เอ๊เดี๋ยวครูจะให้ใครตอบดีนะ ครูจะให้ใครตอบดีนะ ตกลงข้อหนึ่งตอบว่าอะไร อ๋อยังยัง อ่ะตอบนะข้อหนึ่ง อ่านเองดีกว่า อ่านในใจ สงสารทรงพลทรงพลใช่ไหม พื้นที่ใดมีผู้คนตั้งถิ่นฐานอยู่น้อยที่สุด เฉพาะในรูปเฉพาะในจอนะ เอาตอบวางดินสอ ข้อนี้ตอบข้อ คอไก่มีเหรอ ผู้ฟังเสียงเหมือนคอไก่ยังไงไม่รู้ เอาต่อไปข้อที่สองจังหวัดที่มีพื้นที่ทะเลมากผู้คนมักประกอบอาชีพ ทำนาก่อสร้างประมงรับราชการ เอ่อให้ใครตอบดีนะอ้าวฟังขวามือขวามือตอบข้ออะไรคะ คอควายไม่ใช่ควาย ตอบข้อคอควาย เอาเอาเอา เดี๋ยวก่อนครูหาคนตอบมาก่อนดีกว่าอ่ะมาคนที่สองนะมา หวังกายหวังกายมายืนข้างๆเนี่ยโหนึกตั้งนาน เตรียมตอบคำถามนะยืนรอไว้ตรงนี้เลยมองจอให้ดี อ่ะข้อสองนี้ก็ตอบไปแล้วไม่ต้องตอบนะ ต่อไปข้อที่สาม เงียบเงียบ ภาคในภาคใดของประเทศไทยมีสภาพอากาศหนาวที่สุด เดี๋ยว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 รอเพื่อนก่อนกอภาคเหนือขอภาคอีสานคอภาคกลางงอภาคใต้ ตอบข้อ
กอไก่ครับ
อุ้ยปรบมือให้หน่อยที่ตอบข้อกอไก่ ถูกไหมถูกไหมแน่ใจ จังหวัดอะไรหนาวหนาวตอนนี้ ภาคเหนือเอ่ออะไรจังหวัดอะไรที่มีแม่คะนิ้ง ดอยอะไรคะ ดอยอะไรลูกดอยอะไรคะ ดอยอะไร ข้อนี้ตอบข้อกอไก่อ้าวเชิญกลับเข้าที่ นะ ต่อไปข้อที่สี่ ดูให้ดีข้อสี่จังหวัดใดเป็นแหล่งอาหารทะเล จังหวัดใดเป็นแหล่งอาหารทะเล ใครจะตอบ ไม่มีใครตอบ ตอบยังเอาวางดินสอวางดินสอ ฮะ อ้าวเชิญค่ะ จังหวัดอะไรคะลูก
ระยองค่ะ
โอ้โหเน้นมากเลยจังหวัดอะไรนะเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ระยองค่ะ
ระยองไหนไปชี้หน่อยสิระยองอยู่ตรงไหน เอาละงานเข้าแล้ว เออจังหวัดระยอง ไหนล่ะ เอาละเอาละเอาละไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวอย่าบังเส้นผมอย่าบังภูเขาถอยหน่อย ระยองภาคไหน ภาคไหนลูก
ภาคใต้ค่ะ
ระยองนะไม่ใช่ระนองระยองอยู่ไหนระยอง หันไปมองในจอหน่อยอยู่ไหนอยู่ไหน เออ เอาเน้นเน้นเน้นเขาเน้นสีอะไรคะลูก สีเขียวสีเขียวนี่นี่แถวแถวนี้ ไหนระยองอยู่ไหนระยองของหนูอะ อยู่ไหนคะอยู่ไหนคะ ไหนคะ ใช่ไหม ไหนไหนคะ ไหนคะลูก ไหนใครเห็นบ้างใครเห็นระยองของเพื่อนบ้าง เอามาชี้หน่อยใครเห็นระยองของเพื่อนมาชี้หน่อย เอามาสิคะมาเร็ว เร็ว ไหนมาชี้เร็ว ยงโยกยงโยกอยู่นั่นน่ะหมดเวลาแล้ว เอามาชี้หน่อยเร็ว เอามามามารูปมาแล้ว รูปมาแล้ว เอาไหนระยอง เอาแล้วเส้นผมบังภูเขาอีกแล้ว เอาเอาชี้ใหม่อย่าบังลูก เอาเอาข้ามข้าม ไหนระยอง เอานิ้วจิ้มเลยนิ้วจิ้มเลย เอาไปเร็วเก่งมากเห็นไหมติดทะเลเห็นไหม ต่อไปข้อสุดท้ายเร็ว ข้อสุดท้ายประเพณีขอฝนเกิดจากสาเหตุใด ขอฝนขอ อ๋ออีกแล้ว ข้อนี้ตอบข้อ ตอบข้ององู ตกลงทุกคนได้ ห้าคะแนนเต็มห้าคะแนนเต็มอย่าลืมนะกลับไปดูแผนที่นะไปศึกษาดูในจังหวัดของตัวเองในภาคของตัวเองด้วยอ่านเพิ่มเติมนะคะอ่านเพิ่มเติมเอาละวันนี้หมดเวลาสวัสดีค่ะ